สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราเซ็นทรัลพระราม3ครับมีเจ็บ2รายนะครับชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ที่ระเบิดนะครับ แรงระเบิดก็ นะครับเนี่ยทำความเสียหายยังได้กลิ่นแก๊สนะครับเจ้าหน้าที่จะทำการโบแก๊สให้ออก ให้หมดนะครับโดยการ หล่อเย็นเอาไว้นะครับ ขึ้นมาไว้บนฟุตบาทนะครับ จะยกถังขึ้นมาไว้บนฟุตบาท โดยตอนนี้นะครับทางดับเพลิงร่วมกตัญญูนะครับดับเพลิงของสำนักงานสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับยังคงช่วยกัน ทำการใช้น้ำ หล่อ นะครับหล่อเย็นเอาไว้นะครับโดยรถบรรทุกแก๊สคันดังกล่าวเนี่ยยังได้รับความเสียหายไม่นะครับเสียหายหมดทั้งคัน แล้วก็ ยังพลิกตะแคงนะครับกีดขวางอยู่บริเวณ2เลนซ้าย นะครับฝั่งถนนพระราม3ช่วงทางลงเชิงสะพานทางลง สะพานกรุงเทพนะครับตอนนี้ยังมีการปิดการจราจรอยู่เห็นใครที่อยู่ในแก๊สนะครับที่ทำการโบแก๊สออกไปนะครับหรือปลอดภัยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะคัดเอาขึ้นมาไว้บริเวณบนฟุตบาทนะครับแล้วก็ส่วนถังที่ยังคงมีแก๊สรั่วอยู่นะครับก็จะใช้น้ำทำการหล่อเย็นหรือคูลิ่งเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นภาพสดๆนะครับบริเวณถนนพระราม3
ตอนนี้เหลือ3 อันนี้โตมายังเนี่ย เดี๋ยวเอาที่หมดแยกออกมาแล้วก็ใช้ตรงนั้นรอไว้แล้วก็บอกสพนายไปรถน้ำไปคันหนึ่ง
เจ้าหน้าที่นะครับยังคงทำการคูลิ่ง นะครับหล่อเย็น ทำการนะครับโบ แก๊สที่มีอยู่นะครับซึ่งไม่สามารถจะปิดวาล์วได้นะครับให้ออกไปจนหมด โดยถังที่โบเสร็จแล้วหรือออกไปหมดแล้วนะก็จะยกขึ้นไปวางบนฟุตบาท ตอนนี้ ระบายแก๊สออกและตรงนี้กลิ่นแก๊สยังแรงมากเลยครับ